สวัสดีครับผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวชวนกันไปเสียเงินคิดถึงช่องแมวนูนครับ หลังจากเมื่อวานนี้ เนส นะครับทำการประกาศลดราคาแผ่นเกมไปเยอะมากๆ ใครสนใจรายละเอียดนะครับ คลิกไปดูได้นะ ผมทำลิงก์ไว้ให้ข้างบนแล้วนะครับ วันนี้นะครับทาง PlayStation Store ก็มาตามนัดเลย ลดราคาเกมในเทศกาล Days of Play นะครับ ลดกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นดิจิตอลล้วนนะครับ ผมต้องทำการซื้อผ่านแอป หรือว่าทำการซื้อผ่านตัวเครื่อง มีเกมน่าสนใจเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีหลายเกมเป็นเกมใหม่เอี่ยม แต่ก่อนจะไปดูว่ามีเกมอะไรบ้างแล้วก็ลดราคาเท่าไหร่นะครับ จริงๆในเทศกาลนี้เนี่ยทางเมืองนอกได้ประกาศว่าจะลด PlayStation Plus ด้วย ซึ่งตอนนี้ PlayStation ของบ้านเราก็ยังไม่ลดนะครับ ถ้าเขาจะลดเนี่ยผมเชื่อว่าก็อยู่ในสัปดาห์นี้แหละ ใครตามจะเติม PlayStation Plus นะครับ ก็ติดตามอย่างใกล้ชิดนะ เดี๋ยวเชื่อว่าน่าจะมี โอเคไปดูกันเลยครับว่าในเทศกาล Days of Play มีเกมอะไรมาลดบ้าง คำเตือนนะครับ ใจไม่แข็งปิดวิดีโอไปก่อนนะ โดนแน่ๆนะครับ <laughs> โดนแน่ๆ เขาบอกว่าในเทศกาล Days of Play นี้มีสินค้ามาลดกว่า หกร้อยยี่สิบสี่ รายการเลย ลุงแมวจะขอหยิบที่เด่นๆ โดนๆ มาแล้วกันนะครับ Spider-Man Miles Morales ภาคใหม่นะครับ ทั้ง Play สี่ แล้วก็ Play ห้า เหลือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง บาทลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็น บี เอ ทู เค ยี่สิบเอ็ด ถ้า PlayStation สี่ ลด แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ เอ็น บี เอ ทู เค ยี่สิบเอ็ด PlayStation ห้า ลด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Sekiro นะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดร้อยสี่สิบห้า บาท Ghost of Tsushima ก็มาลดด้วย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เหลือ หนึ่งพันสามสิบเก้า บาท The Last of Us Part ทู นะครับ ลดครึ่งเลยเหลือ เก้าร้อยสี่สิบห้า บาท Assassin's Creed Valhalla นะครับ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ บาท Yakuza Like a Dragon เล่นได้ทั้ง Play สี่ Play ห้า ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เหลือ แปดร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้น โอ้ Demon's Souls นะครับ เกมนี้อาจจะลดไม่เยอะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ลดนะ มีภาษาไทยด้วยบน PlayStation ห้า เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก บาท แล้วก็ Call of Duty Black Ops Cold War ลด สี่สิบถึงสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเกมแบบ Standard เนี่ยมันมี สอง Edition นะครับผมเป็น Edition เล่น PlayStation สี่ อย่างเดียว กับเป็น Cross Gen Bundle เล่นได้ทั้ง สี่ ทั้ง ห้า ดูให้ดีนะครับว่าคุณอยากได้เวอร์ชันไหนกันแน่ ถ้าซื้อเวอร์ชันเล่นเฉพาะ PlayStation สี่ มามันอัปเกรดไม่ได้นะ FIFA Ultimate Edition เล่นได้บน Play สี่ แล้วก็ Play ห้า ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เหลือ เก้าร้อยห้าสิบเก้า บาท แล้วก็ FIFA Next Level Edition เฉพาะ PlayStation ห้า ลด สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสาม บาท Persona ห้า Royal นะครับ ภาคปรับปรุงนะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดร้อยเก้าสิบห้า บาท ดูดีๆนะครับ มันมีเป็นภาษาจีนด้วยนะ เลือกที่เป็นภาษาอังกฤษนะ จี ที เอ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ ห้าร้อย บาท เกมนี้ถ้าลุงแมวจำไม่ผิดนะครับ อัปเกรดฟรีบน PlayStation ห้า ด้วยนะ Persona ห้า Strikers ก็ต้องดูดีๆเหมือนกันนะ อันนี้ก็มีภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับ เลือกที่เราอ่านออกนะ ลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันเก้าสิบแปด บาท เช่นเดียวกับเกมนี้นะครับ ก็มีหลายภาษาเหมือนกันนะ thirteen Sentinels Aegis Rim ลด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าร้อยยี่สิบเก้า บาท Sackboy A Big Adventure ก็มาลดแล้วนะ เล่นได้ทั้ง Play สี่ แล้วก็ Play ห้า เลย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาท Death Stranding นะครับ PlayStation สี่ ลด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกร้อยหกสิบเอ็ด บาท Spider-Man ภาค Original บน PlayStation สี่ ลด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่ร้อยแปดสิบหก บาท Red Dead Redemption สอง นะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดร้อยเก้าสิบห้า บาท Watch Dogs Legion นะครับ เล่นได้ทั้ง Play สี่ Play ห้า เลยนะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เหลือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท Nioh Collection นะครับ มัดรวมภาค หนึ่ง แล้วก็ สอง เลยนะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท The Division สอง นะครับ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นสมาชิก PlayStation Plus ลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น แล้วก็สำหรับลุงแมวเองนะครับ เกมที่ทำให้ใจสั่นไหวสุดๆนะ ก็คือ Sakura Wars ลดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เหลือ สามร้อยแปดสิบเอ็ด บาท เล็งมานานมากนะครับ ในที่สุดก็ลด แต่ว่าลดทีนี้ อื้อหือ อื้อหือ กลัวกดไปแล้วจะไม่ได้เปิดเล่นเลยนี่สิครับ Immortals Fenyx Rising เล่นได้ทั้ง Play สี่ Play ห้า ลด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เหลือ แปดร้อยห้า บาท ที่ผมพูดมานี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ที่หยิบขึ้นมาเป็นไฮไลท์ให้ชมกันเฉยๆนะ ในเทศกาลลดราคายังมีอีกเยอะมาก ซึ่งการลดราคาตัว Days of Play นี้นะครับ ก็จะดำเนินไปจนถึงวันที่ เก้า เดือนมิถุนา แต่ว่าถ้ายังไม่สะใจนะ ยังมีอีก สอง เทศกาลลดไปพร้อมกันด้วย ก็คือตัว Hot Deals นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะหมดเขตวันเดียวกันเลยนะ วันที่ เก้า เดือนมิถุนา ก็จะมี Ghost Recon Breakpoint นะครับ ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาท Rise of the Tomb Raider ลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองร้อยยี่สิบสอง บาท แล้วก็ยังมีอีกเทศกาลหนึ่งนะครับ Remasters and Retro Sale ลดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะหมดเขตก่อนนะ เพราะว่าจะหมดเขตวันที่ สอง มิถุนายนนี้แล้ว ก็ตามชื่อนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกมเก่านะ เกมคลาสสิกเอามาลด ใครอยากเติมไหยาดองของคุณให้เต็มนะครับ ก็สามารถซื้อเกมเหล่านี้เข้าไปด้วยได้ เป็นยังไงบ้างครับกับเทศกาล Days of Play นะ คุณจะซื้อเกมไหน สำหรับลุงแมวเองนะ ก็ต้องบอกว่าที่ทำให้หัวใจเต้นแรงคือ Sakura War แต่การจะอยู่รอดปลอดภัยในเทศกาลเซลล์ก็อย่าลืมตั้งงบประมาณไว้ด้วยนะ ว่าจะซื้อไปถึงกี่บาทนะครับ เช่นอาจจะเท่ากับเกมใหม่หนึ่งเกมประมาณ สองพัน บาท ซื้อไปถึงจุดนั้นแล้วก็หยุดนะครับ หรือว่าซื้อเกมที่อยากเล่นจริงๆนะครับ ซื้อมาปุ๊บแล้วเล่นเลย ทยอยซื้อทีละเกมก็ได้นะ เพราะว่าเขาก็มีเวลาอีกตั้งนานนะครับ ซื้อมาสักเกมหนึ่งก่อนมาเล่นดู แล้วก็พอเล่นเบื่อค่อยมาซื้ออีกก็ได้ ก็จะได้หลีกเลี่ยงวิกฤตการณ์ไหยาดองแบบลุงแมวนะครับผม ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเราเอาเงินที่ซื้อเกมทั้งหมดไปซื้อบิตคอยน์ ป่านนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเรากันบ้าง ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเทศกาลการลดราคา Days of Play แล้วก็พ่วงท้ายอีกสองเทศกาล happy เสียเงินกันทุกท่านครับผม ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงเดือนละยี่สิบบาทเท่านั้นครับ หรือว่าถ้าใครอยาก donate ให้อาหารน้องกระต่ายสองตัวนี้นะครับก็สามารถโอนมาได้ที่บัญชีของลุงแมวที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะ หรือว่าถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรกถ้าผู้ชมทำการคลิกเข้าไปนะครับท่านผู้ชมจะไม่เสียอะไรเลยนะจะได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมแต่ว่าลุงแมวเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะครับมาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปครับผม ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับผมอนุวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด subscribe กระดิ่งกริ๊งกริ๊งขอให้มีความสุขวันหยุดทุกคนครับสวัสดีครับ